ถ้าคุณครูเห็นขนาดนั้นน่ะ ทำไมถึงปล่อยให้เด็กไปได้ ทำไมไม่เอากลับคืนมา
ไปแล้ว แต่เขาบอกว่าลูกชายเขาเนี่ยโดนขังในห้องน้ำทุกวัน
โอ้โฮ
นะโดนขังในห้องน้ำทุกวันนี้เนี่ยกลัวห้องน้ำยังไม่หายเลย
อืม
เรียนที่ศูนย์เด็กเล็กนี้แหละ
มันทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้เนี่ย ไร้ซึ่งมาตรฐานใดๆทั้งสิ้นต้องพูดอย่างนี้เลยว่าไร้ซึ่งมาตรฐานนายอำเภอพอมาเห็นภาพหน้างาน ก็ต้องมาปรับปรุงซ่อมแซม
ยังคงเกาะติดอยู่กับการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องอลิสเด็กหญิงวัย3ขวบนะครับที่เดินจากศูนย์เด็กเล็กไปเองหรือไม่แล้วก็ไปจมน้ำเสียชีวิตนะครับผลชันสูตรออกมาแม้ว่าจะไม่พบว่าน้องถูกทำร้ายร่างกายแต่ว่าน้องเสียชีวิตนะครับหลังจากจมน้ำก็คือเหมือนว่าน้องจมน้ำเสียชีวิตนะ
อืม อืม อืม
ครับคำถามคือว่าน้องไปตรงนั้นได้ยังไงวันนี้เนี่ยนะครับมันมีประเด็นใหม่พิรุธใหม่เกิดขึ้นมีคนออกมาเปิดเผยข้อมูลครับทุกคน
อืม
ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้รวมไปถึงพฤติกรรมของคุณครูนะครับที่ดูแลเด็กเนี่ยนะครับดูแลได้อย่างทั่วถึงหรือไม่
เออ
เพราะว่าพฤติกรรมล่าสุดเนี่ยนะครับที่มีการเปิดเผยมาเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าเจอว่าในอดีตเนี่ยนะครับพฤติกรรมของคุณครูเหล่านี้มีการปล่อยปละละเลยประมาทบ่อยครั้ง น้องออนิวพี่กายนะน้องออนิวคือเคยเป็นเด็กเนี่ยแหละที่เรียนที่ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้ปรากฏว่าเคยมีประเด็นว่าน้องออนิวเนี่ยเดินไปไกลมาก
เออ อืม
จากศูนย์เด็กเล็ก
โอ้โฮเคยเกิดเหตุมาแล้วด้วย
คือเคยเกิดเหตุมาแล้วในอดีตเดินไปไกลมากนะครับแล้วเหมือนว่าน้องเนี่ยจะหายไปพี่กาย
อืม อืม
จนเป็นประเด็นอยู่ตอนนั้นในอดีตมีการไปขุดประเด็นนี้มา
อืม
จนกระทั่งล่าสุดนี้นะครับมันมีชาวเน็ตนี่แหละคือเขาเป็นชาวบ้านในพื้นที่
เออ
เหมือนมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลในโซเชียลออกมาแฉ
ออกมาแฉเลยอะ อืม
บอกว่า ลูกตนเองเนี่ยเคยเรียนที่ศูนย์เด็กเล็กนี้แหละ
อืม
นะไม่แน่ใจว่ายังเรียนอยู่หรือว่าจบไปแล้ว แต่เขาบอกว่าลูกชายเขาเนี่ยโดนขังในห้องน้ำทุกวัน
โอ้โฮ
นะโดนขังในห้องน้ำทุกวันนี้เนี่ยกลัวห้องน้ำยังไม่หายเลย
อืม
เรียนที่ศูนย์เด็กเล็กนี้แหละ
อืม
อันนี้เป็นข้อมูลหนึ่งนะครับอีกข้อมูลหนึ่ง เด็กอยู่ศูนย์เคยถูกขังในห้องน้ำ
เอาอีกแล้วซ้ำ
อันนี้คนละคนนะครับ
อา
เคยถูกขังในห้องน้ำและโดนครูหยิกก็มี
อืม
เวลานั้นต้องมีครูหายไปไหนต้องสอบหนักๆนี่อันนี้เป็นข้อมูลที่มีการเปิดขึ้นมาใหม่
อืม
และที่ผมเล่าไปคือประเด็นของน้องออนิวนะครับในพื้นที่ที่เคยเรียนที่ศูนย์เด็กเล็กนี้แล้วน้องหายออกไปจากศูนย์เด็กเล็กเดินไปไกลมากจนผู้ปกครองเนี่ยต้องทักมาเตือนคุณครูในกลุ่มไลน์
อืม
ว่าเด็กเดินมาไกลขนาดนี้นะอันตรายนะต้องดูหน่อย
อืม
นะคุณครูก็รับทราบหมายความว่าบทเรียนในอดีตคุณครูไม่ได้เรียนรู้เลย
เออ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุกับน้องอลิสซ้ำพี่กายวันนี้เนี่ยนายอำเภอใช่ไหมไป
เออต้องบอกว่านายอำเภอเนี่ย ลงพื้นที่เลยแล้วก็มีการทดสอบด้วยแล้วต้องบอกว่าบางช่วงบางตอนที่นายอำเภอท่านพูดเนี่ย
อืม
น่าสนใจมาก
อืม
โดยวันนี้ฮะนายอำเภอเนี่ยได้มีการไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะผู้ชมทดลองในการนำหัวหน้าส่วนอำเภอปกครองอำเภอยางชุมน้อยเนี่ยได้เดินผ่านออกไปตรงจุดตะข่ายที่ชำรุดก่อนเดินไปทางตรงสะพานไม้และเดินลงไปเนี่ยตามคันคูนาก่อนจะไปขึ้นเนินอีกฝั่งและดูเส้นทางเนี่ยตามที่ผู้ใหญ่บ้านค้อเนี่ยได้นำพาไปดูและมีการชี้จุดน้องอลิสเนี่ยเดินห่างออกไปเนี่ยราวๆ800 เมตรก่อนไปพบเป็นศพจนจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยซึ่งนายอำเภอเนี่ยไม่ปักใจเชื่อนะฮะว่าเด็กจะเดินไปเองได้เนี่ยโดยลำพังและล่าสุดฮะได้มีการลงนามนะผู้ชมคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงโดยให้คณะกรรมการเนี่ย สรุปให้ทราบภายใน 15 วันในส่วนของสถานที่ที่ชำรุดและได้แนะนำให้นายกอบตเนี่ยไปทำการปรับปรุงซ่อมแซมให้แน่นหนามั่นคงก่อนเปิดศูนย์ต่อไปแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมคือ
อืม
ประเด็นนี้เนี่ยก็คือเรื่องคำพูดของครูหนุ่ยที่บอกว่ามีผู้ชายตัวดำๆเนี่ยอุ้มน้องอลิสไปเนี่ย ในอำเภอมีการเปิดเผยนะผู้ชมบอกว่า ในเรื่องนี้เนี่ยกับเรื่องที่ครูหนุ่ยออกมาระบุเนี่ยผู้ชมว่ามีคนเนี่ยโทรมาบอกว่ามีคนเห็นน้องอลิสเนี่ยออกไปด้านหลังเนี่ยก่อนมีชายผิวดำปั่นรถจักรยานเนี่ยมาอุ้มน้องอลิสไปก่อนไปพบจมน้ำตายเนี่ยบอกว่าเคยมีครูเนี่ยพูดกับเด็กในศูนย์มาตลอดเพื่อเป็นการหลอกเด็กว่า ลูกๆอย่าแอบไปเล่นด้านหลังศูนย์อย่าเดินไปตรงถนนนะระวังมีชายแบกถุงดำมาจับเด็กไปแต่ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ก็คือคำพูดของนางบูล
อืม
ที่มีหลานเนี่ยเรียนอยู่ที่ศูนย์คุณผู้ชมก็ต้องบอกว่า เป็นข้อมูลที่ดูแลไอ้ผู้ชายตัวดำๆเนี่ย ไม่รู้ว่า มโนพูดขึ้นมาหรือเปล่าแต่อย่างหนึ่งที่ชี้ชัดไปได้เลยเนี่ยคุณผู้ชมจากคำพูดของน้องอาร์มตอนแรกเนี่ย
อืม
มันทำให้เราเห็นเลยนะฮะว่าศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้เนี่ย ไร้ซึ่งมาตรฐานใดๆทั้งสิ้น
อืม
ต้องพูดอย่างนี้เลยว่าไร้ซึ่งมาตรฐานในอำเภอพอมาเห็นภาพหน้างาน
อืม
ก็ต้องมาปรับปรุงซ่อมแซมคือมันเป็นการ
อืมอืม
วัวหายล้อมคอกอีกแล้วหรือเปล่าน้องอาร์ม
อืม อืม
ทีนี้ไปอัปเดตกันต่อน้องอาร์มคือพระใช่ไหม
ใช่ คือก่อนจะไปที่พระนะครับ พาทุกคนไปดูแชทก่อนนะครับ
อืม
อย่างที่ผมเล่าประเด็นของน้องออนิวไปตอนแรกนะครับ
อืม
แชทที่มีการเปิดเผยกันออกมาว่าเหตุการณ์เด็กหายเด็กเดินไปออกจากศูนย์เด็กเล็กเนี่ยเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับ
อืม
เนี่ยครับมันเป็นแชทข้อความนะครับ บอกว่าเรียนคุณครูทุกท่าน คือผู้ปกครองทักไปหาคุณครูในกลุ่มเมื่อวานน้องอนิวออกมาเกือบถึงถนน
อืม
ทำไมครูไม่มาตาม ไม่แจ้งผู้ปกครองคะ นี่ คือเป็นการส่งไปในกลุ่มนะครับผู้ชมครับแล้วก็ทวงถามความรับผิดชอบกับคุณครูจนกระทั่งมีการบอกฝากถึงครูต่อไปนี้เนี่ยต้องทำรั้วรอบขอบชิดกำแพงกั้นไม่ให้เด็กออกข้างนอกไม่กล้าที่จะเอาลูกหลานไปโรงเรียนแล้วนะมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วตกใจมาก
อืม อืม
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจนี่ครับผู้ชมคือเป็นแชทที่ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาในอดีต
อืม อา
ทีนี้เราไปดูนะไปฟังข้อมูลจากพยานที่อยู่ใกล้ๆกับศูนย์เด็กเล็ก
อืม
คือพระวัดค้อทองนี่นะครับเขาบอกว่าตนเองเนี่ยอยู่ที่วัดนี้มานะพระรูปนี้บอกว่าไม่เคยเห็นเด็กในศูนย์เนี่ยออกมาเล่นที่บันไดไม้เลยนะนี่ทีนี้เนี่ยไปดูภาพมุมสูงพี่กายนักข่าวเขามีการใช้โดรนเนี่ยบินบันทึกภาพเส้นทางในการเข้าออกของศูนย์เด็กเล็ก
อืม อืม อืม
จะเห็นว่าที่วัดเนี้ยนะครับที่ศูนย์เด็กเล็กที่อยู่ใกล้ๆวัดเนี้ยจะมีทางเข้าออกอยู่ทั้งหมด2เส้นทางหลักๆประกอบด้วยประตูทางทิศตะวันออกทิศเหนือของวัดส่วนทางออกทางทิศใต้ซึ่งติดกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย
อืม
จะใช้เฉพาะช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟไม่ใช่เส้นทางหลักในการเข้าออกนะครับ จากการสำรวจเนี่ยพี่กายเส้นทางที่สามารถเดินทางไปยังสระน้ำได้ใกล้ที่สุดเนี่ยคือทางออกที่ติดกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อืม
ที่ต้องเดินข้ามบันไดสะพานไม้ไปนี่พระทองพันธ์นาธรรมโมนะครับจำพรรษาอยู่ที่วัดเนี่ย4 พรรษาแล้ว ให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่าไอ้เส้นทางหลักที่ชาวบ้านหรือผู้ปกครองจะเข้ามาในวัดเนี่ยจะมีเพียงแค่2เส้นทางหลัก คือทางทิศตะวันออก
อืม
แล้วก็ทางทิศเหนือของวัดส่วนเส้นทางที่คิดว่าน้องอลิสจะเดินลงไปเนี่ยปกติมันไม่มีใครใช้เส้นทางนี้นะครับเส้นทางนั้นเนี่ยใช้เฉพาะช่วงมีงานบุญบั้งไฟเขาบอกว่าอยู่วัดนี้มาเนี่ยไม่เคยเห็นเด็กออกมาเล่นบริเวณบันไดไม้ครับก็ถือว่าเป็นคนอีกหนึ่งคนที่อยู่ใกล้ๆกับศูนย์เด็กเล็กแล้วก็ยืนยันว่าไม่ค่อยได้เห็นหรือว่าแทบจะไม่เคยเห็น
อืม ที่ยืนยันนะ คือทางมันเปลี่ยวแล้วมันไปปุ๊บมันเหมือนเป็นป่าโกงกางใหญ่ๆอะคือเด็กก็คงไม่เดินไปเล่นหรอก
ทีนี้ต่อมานะครับไปฟังเสียงย่าเขานิดหนึ่ง
อืม อา คุณย่า
ย่าของน้องอลิสนะครับเชื่อว่าจะต้องมีคนหรืออะไรนำพาหลานตนเองไปยังสระน้ำและไปจมน้ำเสียชีวิตมั่นใจว่าน้องไม่สามารถเดินไปเองได้
อืม
และขอให้ตำรวจเนี่ยเร่งคลี่คลายนะครับผู้ชมเนี่ยครับนางทองทิพย์มีการเล่าให้นักข่าวฟังนะครับบอกว่าน้องอลิสเนี่ยตำรวจบอกว่าน้องอลิสเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเดินไปที่สระน้ำเอง ย่าเนี่ยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะเดินไปที่สระน้ำเด็กตัวแค่นี้จะเดินไปไกลขนาดนั้นได้ไงท่ามกลางอากาศที่ร้อนปกติน้องอลิสเนี่ยเดินทางไปได้ไกลสุดคือแถวบ้านระยะทางไม่ถึง100
อืม เออ
เมตรและในส่วนของคดีเนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นการฆาตกรรมหรือมีการประมาทอะไรยังไงนะครับขึ้นอยู่กับตำรวจว่าจะดำเนินการยังไงต่อไป ผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีที่มีหนึ่งในครูผู้ต้องสงสัยให้ข้อมูลว่ามีคนพาน้องไปจากศูนย์เด็กเล็กเนี่ยนะครับ
อืม
นางทองทิพย์บอกว่าหากครูเห็นทำไมปล่อยให้เขาเอาเด็กไปล่ะ
อา
ถ้ามีคนอุ้มผู้ชายตัวดำปั่นจักรยานเนี่ย
ไปหาได้แล้วต้องเจอคนแล้วไอ้ตัวดำๆอะ
ยังไม่รู้เลยนะว่าคือใคร
เออ
ย่าบอกว่าครูปล่อยไปได้ยังไงได้เห็นถ้าไม่สามารถพาน้องกลับมาได้ก็ต้องหาคนช่วย
โอ้ อืม
ถ้าคิดว่าครูเห็นน้องไปจริงๆทำไมปล่อยน้องไปลองไปฟังเสียงคุณย่าครับ
เกิดเหตุกับ กับศูนย์เด็กนะมันไกลเกินไปมันเด็กเดินไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าไปได้ก็น่าจะมีคนพาไปหรือยังไงต้องมีอะไรนำพาสักอย่างแหละไป ถ้าคุณครูเห็นขนาดนั้นน่ะทำไมถึงปล่อยให้เด็กไปได้ ทำไมไม่เอากลับคืนมา ถ้ากลับคืนมาไม่ได้ก็ต้องรีบ หาคนช่วยเหลือยังไง ทำไมต้องปล่อยน้องไปด้วยถ้าเห็นนะ ถ้าบอกว่าเห็นแล้วทำไมช่วยเด็กเพราะมันเป็น หน้าที่ของครูไงต้องรับผิดชอบ
นี่นะครับก็เป็นความคืบหน้าของคดีของน้องอลิสซึ่งต้องบอกว่าเงื่อนปมเงื่อนไขมันเยอะนะครับใครก็ไม่เชื่อว่าน้องเนี่ย
เออ อืม
จะเดินไปได้ขณะนี้เนี่ยย้ำว่ายังคงรอผลการชันสูตรจากทางโรงพยาบาลตำรวจซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์นะครับเอามาประกอบสำนวนคดีและก็คาดว่าเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะมีข่าวดีและความชัดเจนในเรื่องของการเสียชีวิตของน้องครับต้องมีคนที่รับผิดชอบและศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้เนี่ยผมว่าต้องรอบคอบรัดกุมกว่านี้นะครับคุณครูที่ดูแลเด็กเนี่ยต้องรับผิดชอบครับ
เดิน อืม อืม